สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Uni Universal ค่ะ อันนี้หนูจะมาเล่นเกมทายใจตรงกันนะคะ มันจะมีแบบสองแบบสองเกมด้วยกันแต่เอาเกมแรกก่อนหนูจะจับฉลากอืมอันนี้ดีกว่า ตื่นเต้นแกะนะคะ ว้าวได้สีค่ะ สี
สี
อันนี้หนูเขียนเอง
อ่ะ เอาสีที่ ยูนิชอบก่อน
วางไว้นี่ตรงนี้
แรกคือเอาสีที่ยูนิชอบก่อนนะคะ
ปากกานะคะ เขียนติดห้ามให้ไม่เห็นนะ หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามไหนสิ
สีม่วงพาสเท
สีม่วง โอ้โห
ล
แม่ทายถูกด้วย แต่ต้องมีพาสเทลด้วยใช่ไหม
แต่ก็ถือว่าถูก โอเค ต่อไป
เย้
ตาของที่แม่ชอบนี่ เราสามารถกดปุ่มลบตรงนี้ได้เลย
อ่ะสีที่แม่ชอบนะ สีที่แม่ชอบมากที่สุดนะ
แม่ไม่เคยบอกหนูเลย อันนี้เอาจริงนะ
<laughs> ห้ามแอบดูนะคะ เร็ว ยูนี้เขียนสิ ยูนี้อย่าขี้โกง ยูนี้จะรู้ใจแม่หรือเปล่า สีที่แม่ชอบที่สุด
หนูเดาว่าสีอะไรดีอะ หนูขอเขียนสามสีได้ไหม
ไม่ได้ สีที่แม่ชอบที่สุดสีเดียวเร็วๆ
ขอ
หนึ่ง สอง
อย่าเพิ่งขอสามสี
สาม สี่ ห้า ให้เวลาแค่สิบวิ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อย่าเพิ่ง
เสร็จหรือยังคะ
แป๊บนึงนะคะ จุ่มเขียนหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สี
เฮ้ย หนูเขียนอันนี้อันแรก
ดำ
เย้หนูถูก หนูเขียนอันนี้อันแรกด้วย แม่เคยบอก
โอ้
หนูหนู
ใช่แม่ชอบสามสีแล้วแหละสีดำ
เรา เราเคย
สีม่วง และก็สีชมพ
หนู หูนู หนูเคยคุยกับแม่ในรถนะคะ ว่าแม่ชอบสีดำและทีนี้ แต่ตอน ตอนนั้นนะคะในรถอะแม่ แม่ไม่รู้หนูชอบสีอะไร
อย่า อย่า อย่า
ดำ แล้วตอนแม่เคยชอบม่วงนะคะ แล้วแม่ก็
อ่ะมา มาต่อไป
ตอนเด็กๆ
แม่จับฉลากบ้าง จึ๊บ ได้ออกมาเป็น
ดูขอดูขอดู ว้าว อาหารหวานอาหารหวานอาหารหวาน
อาหารหวานเหรอ อ้าวอาหารหวานที่ยูนิชอบก่อนนะคะ เอาที่ยูนิชอบก่อนอาหารหวานที่ยูนิชอบ
ที่อยู่ในช่อง คิดไม่ออกว่าตัวเองชอบอะไรอ่ะ
ขนมไง ขนมหวานน่ะ อะไรอ่ะ
อ่า
อะไรที่ยูนิชอบแม่รู้
แม่โดนแน่ แต่หนูมีสองอย่าง เอาสองอย่างนะ เพราะหนูมีสองอย่างที่หนูชอบมากมาก
อ๋อ เอาสองอย่างเลยเหรอ แม่ก็รู้ทั้งสองอย่างเลย
อ่าฮะ ดูนะถ้าเกิดถูกเท่าไหร่
โอ้ย ของแม่
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สามช็อกโกแลตกับไอศกรีม
แม่ถูกแค่อันเดียวหนูชอบวุ้น
อ๋อวุ้นกับไอติมเลยจ้า
ช็อกโกแลตอันดับสามเพราะว่าช็อกโกแลตบางทีมันเลี่ยน
อืมอ่ะต่อไป
อันนี้เรื่องจริงแต่ไปของแม่หนูรู้แล้วเอาอย่างเดียวพอหนูรู้ หนูรู้แต่ หนูแต่แม่ชอบทุกอย่างอะขนมบนโลกเนี้ยหนูเขียนสามอย่างแล้วกัน
แม่ชอบมากที่สุดดิโถ
เดี๋ยวเพิ่ง
อ้าวเอายัง
หนูเขียนยาวมากต้องถูกแล้วแหละ
โอ้โห เอายังเอายัง หนึ่ง
อย่าเพิ่ง
สอง แม่เอาอย่างเดียวเขียนทำไมเยอะแยะเนี่ย หนึ่งสองสาม
สาม
ช็อกโกแลต มีไหม อ๋อพุดดิ
ดาร์กช็อกโกแลต
้งอ๋อ dark chocolate โอเค ใช่ช็อกโกแลต
แล้ว อันนี้คือฝั่งของ
แล้วก็เค้กใช่ไหมคะ
ช็อกโกแลตใช่อันนี้คือสิ่งที่แม่ชอบที่สุดนะ
โอ
ดาร์กช็อกโกแลต้ด้วย
dark chocolate พุดดิ้งแล้วก็เค้ก
แม่ไม่ยอมเขียน dark แม่พูดว่าแม่ชอบ dark นะคะตอนที่คุยกันแม่บอกว่าแม่ชอบแม่กินช็อกโกแลตเกือบทุกวันเลยนะคะใครไม่รู้
dark dark รอเรือต้องอยู่ตรงกลาง
ไม่หนูเขียนผิดหนูก็เลยเขียนตรงนี้
ค่ะ อ้าวต่อไป
ต่อไปตาหนูจับ อืมจิ๊บ ได้สองอันอ่ะเอาอันนี้ก่อน อาหารคาว
อาหารคาวโอ้โหอาหารคาว
เดี๋ยวคิดไม่ออก หนูคิดไม่ออก
อ๋อแม่คิดออกแม่คิดออก
เออเดี๋ยวคิดออกของหนูก่อนนะคะ
อ่าของยูนิคก่อน
แม่โดนแน่ เอาอย่างเดียวพอนะ เอาอย่างเดียวนะคะ
แล้วของแม่ชอบอะไรนะ
หนูรู้
อ๋อแม่รู้แม่รู้แหละของแม่
แต่หนูไม่รู้ของแม่เพราะแม่ไม่กินอาหารคาวเลยแม่กินแต่ของหวานนะคะ
มั่ว
<laughs>
เขารู้หมด ว่าแม่กินแต่ขนมเดี๋ยวอาม่ารู้อาม่ามาดู เอายังเอายัง
ห้ามแชร์ให้อาม่านะคะใครเห็นคลิปนี้
เอายัง โอ้โหทำไมเขียนยาวจังอะ
หนึ่งสองสาม
อะไรแมงกะพรุนเหรอ ซูชิไข่กุ้งเหรออ๋อของแม่เขียนไก่ทอด
หนูชอบซูชิไข่กุ้งอันนี้ไม่ได้คะแนนแม่แม่ไม่ได้คะแนนนะคะนี่แม่ต้องทำอย่างนี้
โอ้โห
อันนี้แม่ไม่ได้คะแนน นี่
ไม่ต้องไม่ต้องมา
ต้องกากบาทไว้
เอาต่อไป
ต้องของหนูตายแน่ของแม่
ของแม่ของแม่ฮ่าฮ่าฮ่าแม่รู้แล้วแม่
หนูตายแน่โอ้หนูรู้แล้วเหมือนกัน
ที่แม่ชอบมากเลยอะ
แซลมอน
มั่ว
ย่าง
มั่วไม่มี
อ่ะแปลว่าไม่ใช่ <laughs> หลอกถามหลอกถามกลยุทธ์ ที่แม่ชอบมากกะเพรากะเพราหมูสับ
อืมแม่ไม่กินหมูสับมั่ว
อ่ะแล้วแม่กินอะไรอ่ะ หนูไม่เคยเห็นแม่กินข้าว
เอาแบบที่แม่ชอบแบบหลักๆละกันเอามาทำนู่นทำนี่ก็ก็อีกอย่างหนึ่ง
หลัก แหนม แหนมไก่
แหนมไก่อะไรเหรอแหนมไก่เธอหรือเปล่า
แล้วแม่กินอะไรที่ไม่ใช่แหนม
<laughs>
ทุกคนช่วยบอกแม่กินอะไรอ่ะเวลาไปอ่ะ
เร็วๆ
อ๋อ
สิบ
หนู
เก้า
งงไปหมดแล้วแม่ชอบ
ไม่งั้นตัดคะแนนไปแปด
ไม่ แม่กินอะไรหนูไม่เคยเห็นแม่กินอ่ะ
เจ็ด หก
อ๋อ
ห้า
เขียนแล้วนี่
สี่
ผิดแน่
สาม สองโอ้โหเขียนยาวจัง
หนึ่งสองสามติ๊งติ๊ง
เนื้อแม่ชอบเนื้อ
แม่กินเนื้อด้วยเหรอ
หนูกินอะไรหนูเขียนว่าอะไร ข้าว ข้าวมันไก่ <laughs> มั่วมาก
แล้วเมื่อกี้ใครบอกใครบอกไก่ดอด
ไก่ทอดก็หนูชอบอ่ะ
อันสุดท้ายแล้วนะคะ
หนู มั่วแล้ว
อันสุดท้ายหนูลืมไปแล้วหนูเขียนอะไร น้ำอุ๊ยหนูคิดไม่ออกหนูชอบน้ำอะไร
เนี่ย
ขอคิดก่อนนะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ชอบน้ำอะไรอ่ะ
น้ำเหรอ
เป๊ปซี่แม่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะหนูว่าแม่ชอบน้ำเปล่าแน่เลยอ่ะ
ใครบอกอันที่เป็นประเภทน้ำ
อืม
น้ำอะไรก็ได้ที่เป็นประเภทน้ำเอาที่ยูนี่ชอบก่อน
โอเค <laughs> แม่ตายแม่ตายแน่ เอาหนึ่งอันพอนะ
อ้าวแม่เขียนแล้วเออโอเค อุ้ยเขียนนานๆอย่างนี้นี่ นมบราวน์ชูก้าแน่เลยอ่ะ <laughs> แม่เขียนสั้นจุ๋ๆเอง
หนึ่งสองสาม
โกโก้ ของยูนี่อะไร
เลมอนเนดวันชอ
อือหือมั่วตลอดเลยมันไม่มีนะคะเลมอนเนดบอนชอนนะคะ
อ่ะ
มันมีแต่เขาเขาเอาน้ำมะนาวมาให้เวลาไปกินไก่ทอดบอนชอนเขาเอาน้ำมะนาวมาให้แบบช็อตหนึ่ง
ไอที่เขาให้กิน สีม่วง
ยูนี้ก็เอาไว้ผสมกับน้ำเปล่า
หนูชอบ
<laughs> แล้วก็กินเปรี้ยวๆนิดๆแก้เลี่ยนใช่ไหมคะ อ่ะต่อไป
โอเคต่อไปก็คือ
ขอน้ำที่แม่ชอบ
อ๋อ
อ้าวเขียนให้ถูกนะไม่ถูกจะตีก้น
อะไรอ่ะ
อะไรแม่ชอบกินอะไรลองคิดดีๆสิ
แม่ชอบกินชา
<laughs> มั่ว
หนู
แม่ไม่เคยกินชาให้หนูเห็นเลย
ไม่ไม่เคยสั่งน้ำอะไรเลยอ่ะ
อย่าอย่าอย่าไม่รู้จริงเหรอคิดดีๆ
เดี๋ยวกันแม่กินอ่ะ
ติ๊กตอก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 
แม่กินอะไร
ตอก
แม่กินอะไร
ตอกเร็วๆอ้าวสิบ
อย่าเพิ่งหนูขอกินแป๊บนึง
เก้า
อ๋อ
แป โหหัวเราะจะเสียงดังเชียว บ้องนี่
ถ้าใครเปิดฟังอยู่ก็น่าจะเสียงดังน่าดูเลย
อะยัง
เคยเห็นแต่แม่กินอันนี้อันเดียวเลย
เร็วๆเลย ห้าสี่สามสองหนึ่ง อุ้ยทำไมเขียนยาวอีกแล้ววะ
หนึ่งสองสามติ๊ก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 
มั่วแน่เลย กาแฟ
น้ำลำไยมสว
น้ำลำไย <laughs> ติงตอง แม่ไม่ค่อยได้กิน แม่ซื้อฝากคนอื่นเฉยๆ
อ่าแล้วแม่ไม่เคยกินกาแฟเหรอ
กาแฟแม่ชอบที่สุดทำไมหนูไม่รู้เนี่ย
แม่ไม่เคยกินกาแฟ
อะไรแม่ไม่เคยกินกาแฟแม่กินทุกวันเลย
เอาเหรอ
มั่วนี่ขอบอก
ไม่ต้องฟังแม่มากนะคะทุกคน
เฮ้ย เบื่อ ไม่ได้รู้เรื่องเลย ต่อไปเป็นเกมอะไรคะ
เกมอะไรนะ <laughs> เกม ใจตรงกัน เอาอันนี้ก่อนก็คือเราจะต่อคำนั่นเองนะคะขึ้นนะคะคำว่าขึ้นเอา
ใจตรงกัน คำว่าขึ้น
สามคำนะคะ ขึ้น
เขียนสามคำว่าว่าจะตรงกันกี่คำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คำว่าขึ้น
ขี
ขึ้นแล้วก็เขียนต่อนะขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ กี่พยางค์ก็ได้นะคะต่อ
อืม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามเป๊ะ ไหนขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถแม่ก็ขึ้นรถเหมือนกัน
ขึ้นอะไรหนูขึ้นบันได มีไหม
ไม่มีหรอก
ขึ้นลง
ขึ้นลง
ขอดูของแม่หน่อย
ของแม่มีขึ้นรถขึ้นเครื่องบินขึ้นเวที
ขึ้นรถขึ้นเครื่องบินขึ้นเวที
อะไรขึ้นลงอะไรเนี่ยโอ้ย คนอะไร
ไปต่อนะคะอันนี้
ตรงกันหนึ่งตรงกันหนึ่งอัน
ปลา
ต่อไปปลาเหรอคำว่าปลาปลาว่ายน้ำมาเหรอ
ว่าปลา อ่ะฮะ
ปลาเหรอ โอเค แม่เริ่มแล้วนะ
แม่ตายแน่ อืมคิดไม่ออกเลยฮะ ถ้าอันนี้แม่ผิดนะคือมันง่ายที่สุดแล้วนะเบสิกที่สุดแล้ว
อย่าบอกใบ้ดิ แม่เลยรู้เลย <laughs> เบสิกของยูนิเนี่ยแม่เลยรู้เลยปลาอะไร
หนูหนูแค่หลอกแม่เพราะความจริงแล้วอ่ะมันไม่มีปลาแซลมอนนะ
เอ๊ะ
หนึ่งสองสามติ๊กติ๊ง
ปลาทอดไงปลาทูอุ้ยมีเหมือนกันอุ้ยปลาหมึกแม่ไม่มีอ่ะแม่ลืมคิดปลาหมึกเลยแม่ปลาทูตรงกันหนึ่ง ปลากระพงเหรอของแม่ปลาแซลมอนกับปลาทอด
เห็นไหมหนูบอกแล้วไม่มีปลาแซลมอนหนูรู้อยู่แล้วแม่แม่ต้องเขียนปลาแซลมอนแน่ๆนะคะเห็นไหมหนูเก่งมากเลย
ตรงกันหนึ่งอีกแล้ว
แม่เขียนปลาแซลมอนน่ะเพราะหนูชอบกินปลาแซลมอนแต่หนูชอบกินปลาหมึก
อ่ะแต่เออแม่ก็ลืมนึกเลยนะว่าหนูชอบกินปลาหมึก
อันนี้คือแค่กดลงทิ้งได้เลยนี่ง่ายหนูก็เลยใช้อันนี้ชึบ
ต่อไปคำว่า
ทรึ คำว่า ลงนะคะ
ลงเหรอ
ลง เอออันนี้ง่ายมากเลยอะ
โอ้ยแม่รู้เลยอันเนี้ย
หนูรู้เลยหนูก็เหมือนกัน ปรากฏคือ ดูสิจะตรงกันบ้างไหม แม่เสร็จหรือยังคะ หนูเสร็จแล้ว
โอเค
หนึ่ง สองสามติ๊ง
ของแม่เป็น
ลง
ลงบันไดมีหนึ่ง
ลงโทษ
ลงโทษ
ลงลิฟต์ของหนู
ลงลิฟต์ ลงเวที
ลงเวที
คิดคำอื่นนี่เธอคิดยากมากเลยเนอะ
แม่ก็หนูคิดว่าแม่จะเขียนเวทีเหมือนเดิม
บง
ลงบันได ลงเรือ
อืมลงเรือขึ้นรถลงเรือ
มีลงรถอีกทีหนึ่ง โอเคอันสุดท้ายแล้วอยากอยากเล่นอี้กอ่ะ
อันสุดท้ายแล ว
อันสุดท้ายแล้วกระ
คำว่ากระ
กระ
อืมมีกระอะไรบ้างเนี่ย
กระ ไม่คิดไม่
อ๋อรู้แล้ว
รู้แล้ว แต่ต้องเหมือนกันเป๊ะนะหนูบอกก่อนแม่ไม่มีทางถูกแน่นอนเพราะหนูจะแกล้งแม่แบบแกล้งแกล้งเลย เอาขาขึ้นมาวาง
เขียนเสร็จแล้ว เอาคำสั้นๆน่ะคำสั้นๆ
ก็สั้นมากเดี๋ยว
เอาคำสั้นๆไม่ต้องยาว
แม่แอบใบ้แล้วหนึ่งแอบใบ้แล้วหนึ่ง
เอายัง
อย่าเพิ่งหนูคิดไม่ออกอะคำสุดท้าย
อุ้ยเห็นไหมยูนี้คิดคำเวลาแต่งประโยคประโยคนี้ยูนี้จะแบบคิดยากอ่ะยูนี้ชอบคิดไม่ออกอ่ะคำอยู่ในหัวเยอะแยะไปหมด
เอาจริงๆเลยไหมดูคิดไม่ออกจริงๆ อ๋อรู้แล้วอันนี้แม่ไม่มีทางตรงกับหนูแน่นอน หนึ่งสองสามติ๊ง อะไรอะ
อ๋อของยูนี้มีกระเป๋ากระต่าย
กระ
กระเช้าเหรอ
กระเช้า กระต่ายที่หนูมีหน้าโกรธเพราะว่ากระต่ายกัดหนู ของแม่อะไรอะ
ของแม่มีกระจกกระทงกระดาษ
กระจกกระทง กระดาษ
โอ้อันนี้ไม่ตรงกันเลยสักอันนะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะจบไปแล้ว
ค่ะ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะนี่โบบีเลยนะคะ โบบีเลย
ถอยลงมาหน่อยอ้าว ปิดคลิปค่ะ
<laughs> งั้นสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม อ้าว <laughs> กดอะไรอ่ะ
เร็ว
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆเพื่อที่จะเวลาที่หนูอัพคลิปใหม่นะมันจะ <laughs> มันทำหน้า มันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยนะคะอย่าลืมไปกดกันนะ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ